เมื่อเด็กชายที่เกือบตายมาแล้ว 8 ครั้ง ต้องเผชิญหน้ากับชีวิตสุดท้ายก่อนจะตายจริง สวัสดีครับ วันนี้จะมาสปอยหนังระทึกขวัญเรื่อง The 9th Life of Louis Drax หนังปี 2016 นำแสดงโดยจาไมโดแนน อารอนพอล ซาร่าโกดอน และไอเดนลองสเวิร์ธถ้าพร้อมแล้วก็ขอเชิญรับชมและรับฟังกันได้เลยครับ หนังเริ่มต้นที่หลุย เขาได้บรรยายถึงชีวิตตัวเองที่เกิดอุบัติเหตุบ่อยจนน่าประหลาด เริ่มตั้งแต่เกิดจวบจนกระทั่งถึงปัจจุบัน ซึ่งถ้าคิดเฉพาะที่รุนแรงจนเกือบเอาชีวิตไม่รอดก็ตกปีละ1ครั้ง ดังนั้นเขาจึงเหมือนใช้ไป8ชีวิต เหลืออีกแค่เพียง1ชีวิตเท่านั้น ซึ่งในวันเกิดอายุครบ9ขวบพ่อกับแม่ก็ได้พาเขาออกไปปิกนิกอย่างมีความสุข ก่อนที่เขาตกจากหน้าผาไป ขณะหลุยกำลังจมลงไปใต้พื้นน้ำก็มีเสียงสัตว์ประหลาดเรียกเขาว่านายน้อย โดยบอกให้รู้ว่าเขายังไม่ตายแต่กำลังเริ่มต้นชีวิตที่9ดังนั้นมันจึงพาเขาไปไขปริศนาเรื่องอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นบ่อยๆด้วยกัน แล้วภาพก็ตัดมาที่นักสืบ เธอมายังจุดเกิดเหตุทำให้รู้ว่านาตาลีหรือแม่ของหลุยได้รับการช่วยเหลือแล้ว ส่วนปีเตอร์หรือพ่อของหลุยนั้นหายตัวไป นักสืบจึงถามหาหลุยกระทั่งได้รู้ว่าทีมกู้ชีพกำลังใช้เฮลิคอปเตอร์ลงไปรับตัวเขาขึ้นมา ด้านนาตาลี เธอเป็นห่วงหลุยพอได้รับบาดเจ็บหนัก หมอจึงพยายามช่วยเขาอย่างสุดความสามารถ แต่สุดท้ายก็ยื้อชีวิตของเขาเอาไว้ไม่ได้ ทว่าระหว่างจะนำศพไปไว้ในห้องดับจิต หลุยก็ชักกระตุกขึ้นมา ด้านดร.อารัน หลังจบการบรรยาย เขาก็ถูกตามกลับไปที่โรงพยาบาล จึงได้รู้จากหมอที่ทำการรักษาหลุย ว่าหลุยตกจากหน้าผาลงไปในน้ำเย็นจัด จนกระดูกหักทั้งตัว และตายไป2ชั่วโมงแล้ว ก่อนจะฟื้นขึ้นมาได้ แต่ก็อยู่ในอาการโคม่า จึงต้องย้ายมาอยู่ในการดูแลรักษาของเขาต่อ ที่เป็นหมอเฉพาะทางด้านนี้ ดังนั้นเขาจึงไปแนะนำตัวกับนาตาลี แล้วก็ให้กำลังใจเธอ ซึ่งพอเธอได้เข้าไปเยี่ยมหลุย เธอก็รู้สึกสงสารลูกมาก หลังอารันพาหลุยย้ายมาอยู่ที่ห้องดูอาการ เขาก็ไปถามเรื่องของหลุยกับหมอจนได้รู้ว่าหลุยตกจากหน้าผาเพราะโดนพ่อผลัก แต่ตำรวจก็ยังตามหาตัวพ่อไม่พบ ดังนั้นพอเขามาดูอาการของหลุย จึงบอกให้หลุยไม่ต้องกลัว เพราะโรงพยาบาลปลอดภัย จึงอยากให้หลุยฟื้นขึ้นมา แต่หลุยก็ยังคงไม่ตอบสนองเหมือนเดิม แล้วภาพก็ย้อนไปในอดีต หลุยได้บรรยายชีวิตของตัวเองก่อนหน้านี้ที่เป็นเด็กมีปัญหา จึงต้องเข้ารับการรักษากับจิตแพทย์ แต่พอได้คุยกับจิตแพทย์ หลุยก็ไม่ค่อยพอใจ เพราะจิตแพทย์พูดเหมือนเขาเป็นคนทำให้เกิดอุบัติเหตุกับตัวเอง เนื่องจากรู้สึกปลอดภัยเวลาได้อยู่โรงพยาบาล แต่จิตแพทย์ก็ปฏิเสธ พร้อมถามกลับว่าทำไมเขาถึงคิดแบบนั้น แต่เขาก็ไม่ตอบแล้วก็ชวนคุยเรื่องอื่นแทน ปัจจุบันอลันได้ไปแจ้งความคืบหน้าอาการของหลุยให้นาตาลีทราบ พร้อมคอยปลอบและให้กำลังใจเธอ เพราะเห็นเธอไม่มีใคร จนทั้งคู่เริ่มสนิทสนมกันมากขึ้น ด้านสัตว์ประหลาด พอมันเห็นหลุยเงียบไป มันก็ขอให้หลุยเล่าเรื่องต่อ จนได้รู้ว่า วันหนึ่งพ่อพาหลุยไปเที่ยว ซึ่งระหว่างที่ชมการแสดงโลมา ผู้หญิงคนหนึ่งก็เดินเข้ามาทักทาย พอพ่อเห็นหล่อนกับครอบครัวเลยทำหน้าไม่ค่อยถูกนัก ซึ่งเขาก็ได้มารู้ในภายหลังว่านั่นเป็นเพราะพ่อเคยแต่งงานกับหล่อนมาก่อนนั่นเอง ซึ่งเขาก็ไม่ได้รู้สึกโกรธพ่ออย่างที่พ่อกังวล เพราะอย่างไรซะ ตอนนี้พ่อก็แต่งงานกับแม่แล้วทำให้พ่อสบายใจขึ้น แต่ก็ขอให้เขาไม่ต้องเล่าเรื่องนี้ให้แม่ฟัง หรือถ้าอยากเล่าก็ไม่ต้องบอกทุกเรื่อง แม้เขาจะรับปาก แต่พอกลับถึงบ้านก็เล่าให้แม่ฟังจนได้ ดังนั้นทันทีที่แม่รู้พ่อกับแม่จึงทะเลาะกัน ในอดีตเมื่อหลุยไปรับการบำบัด เขาก็ได้ระบายเรื่องที่เกิดขึ้นให้จิตแพทย์ฟัง ว่าพ่อกับแม่ไม่ได้รักกันแล้ว แต่ที่ยังอยู่ด้วยกันก็เป็นเพราะเขา เนื่องจากทั้งคู่ไม่รู้ว่า เขารู้อยู่แล้วเรื่องที่ตัวเองไม่ใช่ลูกแท้ๆของพ่อ ปัจจุบันอลันได้พาภรรยามาที่งานปาร์ตี้ ซึ่งหมอก็ได้เชิญนาตาลีมาร่วมงานเลี้ยงด้วยทำให้อลันไม่พอใจที่เห็นหนุ่มๆมาลายล้อมเธอ ส่วนภรรยาที่เห็นอาการของเขาแบบนั้นก็รู้สึกแย่มาก ดังนั้นพอเห็นนาตาลีมาคุยกับอลัน ภรรยาจึงรีบเข้าไปแสดงตัว จนเขาต้องแนะนำให้ทั้งคู่รู้จักกัน โดยที่ต่างฝ่ายต่างก็รู้สึกกระอักกระอ่วนใจ ต่อมานาตาลีก็ได้เอาหนูแฮมสเตอร์มาเยี่ยมหลุย เพราะเป็นสัตว์เลี้ยงที่หลุยรัก แต่มันก็ผิดกฎอลันจึงไปแจ้งเธอทว่าก็ยกเว้นให้เธอแค่ครั้งนี้เท่านั้น ในอดีตหลุยไล่ตีหนูแฮมสเตอร์จนตายทำให้จิตแพทย์สงสัยว่าเขาทำแบบนั้นไปทำไม เขาจึงอธิบายเรื่องกฎหมายในการควบคุมสัตว์เลี้ยงให้ฟัง ที่ถ้าเป็นเจ้าของสัตว์ แล้วสัตว์ตัวนั้นดันมีอายุยืนเกินไป เราก็ได้รับอนุญาตให้ฆ่ามันได้ เพราะถือเป็นสิทธิในการกำจัดทำให้จิตแพทย์สงสัยเข้าไปใหญ่ว่าเขาไปรู้เรื่องนี้มาจากไหน แต่พอเห็นเขาดูไม่ค่อยสบายใจ จึงเปลี่ยนไปถามถึงพ่อแทน แล้วภาพก็ตัดมาที่นาตาลี เธอเข้าไปต่อว่าจิตแพทย์ แล้วก็สั่งให้หลุยไม่ต้องมารับการรักษากับจิตแพทย์แล้วทำให้หลุยสงสัย แต่พอรู้ว่าจิตแพทย์เอาเรื่องที่เขาเล่าให้ฟังไปบอกแม่ เขาก็โกรธ จึงเอาขี้หนูใส่ซองจดหมายส่งไปให้จิตแพทย์ครับ ปัจจุบันหลุยอธิบายให้สัตว์ประหลาดฟัง ว่าที่เขาโกรธจิตแพทย์นั้น ก็เป็นเพราะจิตแพทย์ชอบโกหกเหมือนทุกคน ส่วนที่เขาไม่ชอบทุกคนก็เพราะคนเหล่านั้นทำไม่ดีกับแม่ ด้านนาตาลี เธอเล่าเรื่องการบำบัดของหลุยให้อารันฟังทำให้อารันได้รู้เรื่องส่วนตัวของเธอ ที่พ่อกับแม่เสียชีวิตแล้ว จึงไม่มีญาติที่ไหนเลย พอเขาได้ยินอย่างนั้นเลยเสนอตัวเป็นผู้รับฟัง หากเธอต้องการระบาย เธอเลยเล่าให้ฟังถึงเหตุการณ์ในวันนั้น ที่สามีพาเธอกับหลุยไปปิกนิก เพื่อฉลองวันเกิดให้เธอกับหลุย เพราะเกิดวันเดียวกัน แต่พอสามีรู้ว่าเธอยกเลิกการบำบัดก็มีปากเสียงกัน จนหลุยกลัวจึงวิ่งหนี กระทั่งไปยื้อแย่งกันที่หน้าผา เลยทำให้หลุยตกจากหน้าผาไป ซึ่งเธอก็รู้สึกแย่ เพราะไม่เคยคบใครเลยนอกจากสามี จึงไม่ค่อยรู้จักผู้ชายทำให้ไม่มีตัวเปรียบเทียบ พอเขาได้ยินอย่างนั้นก็สงสารเธอ เพราะควรได้ผู้ชายที่ดีกว่านี้ เธอที่รู้สึกดีจึงเข้าไปจูบเขาทำให้เขาเก็บความรู้สึกที่มีต่อเธอไม่ไหว จึงจูบเธอกลับ ทันใดนั้นทั้งคู่ก็หันไปเห็นหลุยฟื้นขึ้นมาจ้องมองมาที่พวกเขา พวกเขาจึงรีบไปดูหลุยทันที ซึ่งหลุยก็พยายามถามหาพ่อก่อนจะหมดสติไปอีกครั้ง ในอดีตพ่อได้เข้ามากล่าวลาหลุยทำให้หลุยเสียใจที่เป็นต้นเหตุทำให้พ่อกับแม่ทะเลาะกันแต่พ่อก็บอกไม่ให้เขาโทษตัวเองเพราะที่พ่อกับแม่ต้องแยกกันอยู่ก็เพื่อทำให้แม่อารมณ์ดีขึ้นก่อนเท่านั้นปัจจุบันขณะอลันกำลังอ่านนิทานให้หลุยที่กลับมาเป็นเจ้าชายนิทราอีกครั้งฟังเขาก็ได้ยินเสียงแปลกๆจึงหันไปดูทำให้พบกับคราบสาหร่ายตกอยู่จึงตามรอยคราบนั้นไปกระทั่งพบกับสัตว์ประหลาดเขาที่ตกใจจึงสะดุ้งตื่นขึ้นมาขณะอลันไปออกกำลังกายเขาก็ถูกหมอแซวเรื่องที่ทุกคนในแผนกเห็นเขาจูบกับนาตาลีทำให้เขาเครียดจังหวะนั้นเองนาตาลีก็โทรเข้ามาบอกว่าปีเตอร์น่าจะกลับมาที่บ้านเขาที่เห็นเธอกลัวจึงรีบไปหาเธอ เมื่อนาตาลีได้เจอกับอาลันเธอก็นำจดหมายออกมาให้ดูเขาที่ไม่รู้ว่าควรจะทำยังไงต่อเลยพาเธอไปพบนักสืบจนได้รู้ว่าหลุยเขียนจดหมายนี้ถึงนาตาลีบอกให้เธออยู่ห่างจากอลันไว้เพราะอลันอยากครอบครองเธอไม่อย่างนั้นเรื่องเลวร้ายจะเกิดขึ้นแต่ทุกคนก็ไม่คิดว่านี่เป็นลายมือของหลุยเพราะยังนอนเป็นเจ้าชายนิทราอยู่จึงจะลองเอาไปเปรียบเทียบกับลายมือของปีเตอร์ที่เขียนด้วยมือข้างที่ไม่ถนัด ซึ่งพอได้ข้อสรุปแล้วนักสืบก็อยากให้นาตาลีไปอยู่ที่อื่นสักพักอลันจึงรีบเสนอให้นาตาลีไปพักที่โรงพยาบาลจะได้ปลอดภัยทำให้นักสืบอดแซวถึงความสัมพันธ์ของทั้งคู่ไม่ได้ต่อมาอลันก็ไปพบจิตแพทย์เพื่อขอความคิดเห็นจากเขาว่าจดหมายฉบับนี้หลุยเป็นคนเขียนเองหรือเปล่าพอจิตแพทย์ได้อ่านก็หัวเราะออกมาเพราะเป็นลักษณะการพูดของหลุยแน่ๆแต่ในเมื่อหลุยยังอยู่ในอาการโคม่างั้นก็คงเป็นฝีมือใครสักคนที่รู้จักหลุยเป็นอย่างดีในอดีตหลุยเดาว่าพ่อจะซื้อแฮมสเตอร์ตัวใหม่มาเป็นของขวัญซึ่งก็เป็นไปตามคาดจริงๆปัจจุบันอลันพบว่าภรรยามาหาเขาถึงที่ทำงานเพื่อนำจดหมายมาให้เนื่องจากเขาไม่ได้กลับไปที่บ้านนานแล้วซึ่งเธอก็ดูจะเสียใจมากเพราะได้แอบเปิดอ่านจดหมายนั่นโดยมันส่งมาจากหลุยที่เขียนมาต่อว่าเขาเรื่องที่ควรจะดูแลคนไข้ไม่ใช่สนใจแต่จะหาทางมีอะไรอะไรกับแม่ของคนไข้เมื่ออลันได้เจอนักสืบเธอที่เห็นเขาพูดจาเหมือนจะเข้าอกเข้าใจนาตาลีดีก็ถามข้อมูลต่างๆเพื่อให้เขาเกิดความสงสัยในตัวของนาตาลีเช่นนาตาลีได้บอกเขาหรือเปล่าว่าหลุยไม่ใช่ลูกแท้ๆของปีเตอร์จากนั้นก็แจ้งให้ทราบเรื่องที่แม่ของปีเตอร์จะเดินทางมาเยี่ยมหลุยพร้อมเตือนไม่ให้แม่เจอกับนาตาลีด้วยเพราะทั้งคู่ไม่ถูกกัน ด้านอาลันเขาเข้าไปถามนาตาลีเพราะรู้แล้วว่าเธอโกหกเรื่องที่หลุยไม่ใช่ลูกแท้ๆของปีเตอร์ดังนั้นเธอคงไม่ได้คบกับปีเตอร์แค่คนเดียวทำให้เธอเครียดก่อนจะบอกความจริงที่เธอถูกข่มขืนเขาที่ได้ยินอย่างนั้นจึงขอโทษเธอและทั้งสองคนก็มีอะไรอะไรกันด้านนาตาลีเธอเข้าไปเยี่ยมหลุยแล้วก็เล่าให้ฟังว่าแต่ก่อนเรามีแค่กันและกันกระทั่งวันหนึ่งเมื่อเธอเกือบสูญเสียเขาเธอได้โทรเรียกปีเตอร์มาซึ่งปีเตอร์ก็คอยอยู่เคียงข้างเธอกระทั่งทุกอย่างผ่านพ้นไปได้ด้วยดีและหลังจากนั้น1 ปีเธอกับปีเตอร์ก็แต่งงานกันเมื่อวิญญาณของหลุยเห็นแม่มากระซิบและเล่าทุกอย่างให้ฟังอย่างนั้นก็ดูจะไม่ค่อยชอบใจ สัตว์ประหลาดจึงบอกให้หลุยไม่ต้องไปฟังเธอแล้วก็ให้ตามมันมาแทนด้านอาลันเขาถูกเรียกให้กลับไปที่ห้องเนื่องจากแม่ของปีเตอร์มาเจอนาตาลีจึงเกิดการทะเลาะกันเขาจึงรีบไปช่วยนาตาลีทำให้แม่ไม่ค่อยพอใจแต่พอรู้ว่าเขาเป็นหมอเจ้าของคนไข้ก็เลยยอมคุยด้วยทำให้เขาได้รู้ว่าปีเตอร์เคยมีชีวิตแต่งงานที่มีความสุขกับผู้หญิงคนหนึ่งกระทั่งนาตาลีเข้ามาแย่งและปีเตอร์ก็ไม่ใช่คนทำร้ายหลุยแน่เพราะรักหลุยมากแม้จะไม่ใช่ลูกแท้ๆก็ตามจากนั้นก็เล่าเรื่องความตอแหลของนาตาลีแต่เขาก็ไม่เชื่อกระทั่งได้ยินหล่อนพูดถึงเรื่องที่นาตาลีชอบโกหกว่าถูกข่มขืนทันใดนั้นนักสืบก็เข้ามาขอคุยกับแม่เสียก่อนเขาจึงออกไปแต่ก็ได้เห็นว่าทันทีที่นักสืบบอกอะไรบางอย่างแม่ของปีเตอร์ก็ถึงกับจะเป็นลมและก็ร้องห่มร้องไห้ยกใหญ่นั่นเป็นเพราะพบตัวปีเตอร์แล้วโดยเป็นศพอยู่ใกล้ๆกับจุดที่พบหลุยนั่นเองด้านเจ้าสัตว์ประหลาดมันพาหลุยกระโดดหน้าผาลงมายังถ้ำซึ่งพอหลุยขอให้มันเล่านิทานให้ฟังมันก็เล่าว่าการละครั้งหนึ่งมีค้างคาว3ตัวตัวผู้1ตัวตัวเมีย2ตัวโดยตัวเมียตัวหนึ่งมักจะหัวเราะตลอดส่วนอีกตัวก็อาจจะร้องไห้ค้างคาวตัวผู้จึงต้องเลือกตัวใดตัวหนึ่งมาแต่งงานซึ่งมันก็รักตัวเมียที่หัวเราะแต่ก็สงสารตัวเมียที่ร้องไห้จึงเลือกตัวเมียที่ร้องไห้เพราะดูจะต้องการมันมากกว่าแล้วสัตว์ประหลาดก็เปรียบเปรยชีวิตของมันที่เคยมีความสุขพอลูกค้างคาวโดยมันรักลูกค้างคาวมากมากกว่าบ้านทั้งหลังถนนทุกสายและปลาทั้งหมดในทะเลทำให้หลุยอึ้งไปเพราะเคยได้ยินคำพูดเหล่านี้จึงเถียงมันที่ลูกค้างคาวทำตัวแย่และเป็นตัวปัญหาแต่มันก็ไม่คิดอย่างนั้นเนื่องจากในสายตาของมันลูกค้างคาวดีทุกอย่างและมันก็ภูมิใจในตัวลูกค้างคาวด้วยทำให้หลุยร้องไห้ออกมาพอรู้แล้วว่าสัตว์ประหลาดก็คือปีเตอร์หรือพ่อของเขานั่นเองจึงไม่อยากให้พ่อตายด้านนักสืบเธอไปดูผลตรวจศพของปีเตอร์ทำให้รู้ว่าปีเตอร์ไม่ได้ตายในทันทีแต่รอดไปอยู่ในถ้ำน่าจะประมาณ 1-2 สัปดาห์ก่อนจะเสียชีวิตลงซึ่งนั่นก็แปลว่าปีเตอร์คงไม่ได้เป็นคนปลอมหรือเขียนจดหมายมาในนามของหลุยแน่นอน ด้านอาลันเมื่อรู้จากพยาบาลว่าเขาละเมอเดินมาเขียนใบสั่งยาเขาจึงไปรื้อใบสั่งยานั้นมาดูจนได้เห็นลายมือของตัวเองที่เหมือนกับในจดหมายไม่มีผิดจึงเอาไปให้นักสืบตรวจสอบซึ่งพอตรวจสอบดูแล้วก็ปรากฏว่าเป็นลายมือเดียวกันจริงๆเขาจึงคิดว่าอาจเป็นฝีมือของหลุยที่พยายามบอกอะไรบางอย่างแต่พอถูกนักสืบไล่ถามมากเข้าก็เหมือนตัวเองตกเป็นผู้ต้องสงสัยทว่าก็ไม่ใช่เขาที่นักสืบกำลังสงสัยครับด้านอาลันเขาเล่าทุกอย่างให้จิตแพทย์ฟังและอยากรู้ว่านาตาลีมีส่วนเกี่ยวข้องกับอุบัติเหตุไหมหรือสิ่งที่หลุยทำคือพยายามจะขอความช่วยเหลือหรือเปล่าพอจิตแพทย์เห็นเขาอยากรู้ขนาดนั้นเลยจะลองใช้วิธีสะกดจิตช่วยเมื่อจิตแพทย์ทำการสะกดจิตอาลันในที่สุดอาลันก็หาหลุยพบหลุยจึงได้คุยกับจิตแพทย์ผ่านทางอาลันโดยตอนแรกทุกคนก็แทบไม่เชื่อว่าทำได้จริงแต่พออาลันพูดออกมาก็เป็นคำพูดของหลุย ซึ่งหลุยก็ได้เล่าว่าในวันเกิดพ่อกับแม่ทะเลาะกันเรื่องขนมเพราะแม่ไม่ยอมให้พ่อกินจะให้แค่เขากินคนเดียวทำให้พ่อสงสัยจึงแย่งขนมนั้นมาดมว่าแม่ได้ใส่อะไรลงไปบ้างหรือเปล่าเขาที่เห็นทั้งคู่ทะเลาะกันจึงวิ่งหนีออกมาซึ่งแม่ก็ตามมาด้วยส่วนพ่อเมื่อเห็นแม่พาเขาไปยืนใกล้หน้าผาเกินไปก็คว้าเขาออกมาและบอกให้เขากลับไปขึ้นรถจากนั้นก็ถามกับแม่ว่าทำไมต้องทำร้ายหลุยและก็จะพาแม่ไปรักษาแต่แม่ที่โมโหก็ผลักพ่อตกจากหน้าผาไปซึ่งเขาก็ยังยืนอยู่ตรงนั้นจึงเห็นเหตุการณ์ทั้งหมดซึ่งมันอาจเป็นอุบัติเหตุหรือไม่เป็นก็ได้พอเขาเห็นแบบนั้นจึงมักทำอย่างที่แม่อยากให้ทำเสมอแต่ครั้งนี้เขาไม่ต้องให้แม่ช่วยเลยเพราะแค่เดินถอยหลังไป5ก้าวเขาก็ตกจากหน้าผาลงไปแล้วทำให้นาตาลีที่ยืนฟังการสะกดจิตอยู่ด้านบนตกใจส่วนหลุยที่นอนเป็นผักอยู่นั้นสัญญาณชีพก็ขาดหายไปซึ่งก็เป็นเวลาเดียวกับที่อารันฟื้นจากการสะกดจิตพอดีจึงรีบไปช่วยทำให้หลุยกลับมามีสัญญาณชีพอีกครั้งแล้วภาพก็ตัดมาที่อารันกำลังเก็บข้าวของพอบอกเลิกกับภรรยาแล้วซึ่งหลุยก็ได้บรรยายว่าอารันทำผิดพลาดกว่าผู้ชายทุกคนเพราะเห็นแม่สวยจึงคิดว่าแม่ต้องเป็นคนดีแต่นั่นก็ไม่จริงจึงเป็นเหตุผลที่ตอนนี้แม่ของเขาจึงมาอยู่ในโรงพยาบาลจิตเวช เมื่ออารันมาเยี่ยมนาตาลีเขาก็ได้รู้จักจิตแพทย์ว่าที่เธอทำร้ายลูกก็เพื่อเรียกร้องความสนใจจากคนอื่นโดยตอนหลุยเป็นเด็กเธอทำให้เขาบาดเจ็บแต่พอหลุยโตขึ้นหลุยก็เรียนรู้ในสิ่งที่เธอต้องการเพื่อแลกเปลี่ยนกับความรักของเธอจนกลายเป็นสร้างความผูกพันระหว่างกันทำให้เธอทั้งรักและเกลียดเขาไม่อยากอยู่กับเขาและบางทีก็ไม่สามารถอยู่ได้ถ้าไม่มีเขาซึ่งดูเหมือนตอนนี้นาตาลีจะตั้งครรภ์ลูกของอลันอยู่ด้วยทำให้อลันเครียดมากด้านหลุยเขายังคงนอนเป็นเจ้าชายนิทราอยู่ที่โรงพยาบาลเพราะอยากอยู่กับพ่อแต่พ่อก็ไม่อยากให้เขาทำแบบนี้พ่ออยากให้เขาตื่นขึ้นมาและใช้ชีวิตอย่างที่เขาต้องการทว่าเขาก็ไม่ต้องการกลับไปเพราะโลกใบนั้นไม่มีพ่ออยู่แต่พ่อก็ให้สัญญาว่าพ่อจะอยู่กับเขาเสมอแม้เขาจะมองไม่เห็นหรือสัมผัสไม่ได้ก็ตามเพราะพ่อรักเขารักมากมากกว่าบ้านทั้งหลังถนนทุกสายและปลาทั้งหมดในทะเล ดังนั้นทุกอย่างจะเรียบร้อยนายน้อยพ่อสัญญา โดยทันทีที่ลุยนึกถึงคำพูดสุดท้ายก่อนที่พ่อจะย้ายออกจากบ้านไปเขาก็แหวกว่ายขึ้นมาพร้อมกับลืมตาตื่นขึ้นสรุปนะครับก็เป็นเรื่องราวของหลุยที่ประสบอุบัติเหตุบ่อยจนครั้งหลังสุดต้องเป็นเจ้าชายนิทราซึ่งทุกคนก็คิดว่าเขาถูกพ่อผลักตกจากหน้าผาแต่ความจริงก็ถูกเปิดเผยพอตลอดเวลาที่ผ่านมาแม้ที่เป็นโรคจิตของเขาต่างหากที่จงใจทำให้เขาเกิดอุบัติเหตุเพื่อเรียกร้องความสนใจ ซึ่งพอเขาโตขึ้นเขาเลยได้เรียนรู้ตอบสนองความต้องการของแม่เพื่อทำให้แม่รักโดยร่วมมือกับแม่ แต่พ่อที่รักเขาและรู้ว่าแม่ใส่ยาพิษลงไปในขนมเลยพยายามช่วยเขาจนกระทั่งถูกแม่ผลักตกหน้าผาตายซึ่งแม้พ่อจะตายแล้วพ่อก็ยังห่วงและหวังให้เขาฟื้นขึ้นมาใช้ชีวิตอย่างมีความสุขต่อไปโดยไม่ต้องตอบสนองความรักของใครด้วยการทำให้ตัวเองบาดเจ็บอีกก็จบไปแล้วนะครับกับหนัง The 9th Life of Louis Drax ใครที่ชื่นชอบหนังแนวนี้อยากฟังเรื่องไหนก็แนะนำกันมาได้นะครับหนังได้คะแนนจาก IMDb 6.3 คะแนนเป็นกำลังใจให้กันด้วยการกดไลค์แชร์ติดตามและอย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกันแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ